เด็กชายต้นกล้าอายุประมาณ 3 ขวบนะคะกำลัง ปฏิบัติวิชาธรรมะเปิดโลกกำมันดาล
ล้อมือเร็ว
หรือ พลังลมปราณผสานจักรวาลหรือกำลังฟอกลมหายใจนะคะ
ล้อมือเร็ว
ค่ะ ตอนนี้ สามารถนั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้ มีสภาวะนะคะสภาวะธรรมซึ่ง
ลมเร็วขึ้นเร็ว
จะเป็นการเข้าโพชฌงค์7นะคะหมายถึงเข้าสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ค่ะตอนนี้ก็คือขั้นวิริยะสัมโพชฌงค์คือจะปฏิบัติธรรมโดยไม่เหนื่อยนะคะ พอ วิริยะสัมโพชฌงค์แล้วก็จะ
ลมเร็วขึ้น
ไปสู่ปิติสัมโพชฌงค์
นั่นแหละ
ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์
นั่นแหละ นั่นแหละ
สมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เห็นไหมคะขนาดเด็ก3 ขวบยังฝึกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านลองนะคะ ให้ เด็กๆได้มาปฏิบัตินะคะวิชาธรรมะแห่งลมหายใจ หรือธรรมะเปิดโลกกรรมดาลเพื่อ ต้านภัย โควิดพิชิตทุกโรคนะคะร่างกายจะแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอายุยืน
ลมเร็วขึ้น ลมเร็วขึ้นเร็ว
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
นั่นแหละ
แล้วก็จะสามารถที่จะ มีสติปัญญาดีนะคะ การเรียนก็เก่งและเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ ต่อไปก็จะเรียกว่าเป็นยอดมนุษย์ได้นะคะ ค่ะเพราะเป็นเด็กที่มีปัญญาเป็นเลิศค่ะ